ทุกคน
ไปก็ลุกได้แล้วลูก
ผมว่านะ ผมจะทำงี้ดีกว่าวันนี้เราจะสร้างสัตว์สองตัวนะ
แม่เขาไปอาบน้ำ
แต่พวกสัตว์เนี่ยไม่รู้หายไปไหนอะดิ ผมก็เลยต้องสร้างสัตว์ใหม่อะผมก็เลยจะสร้างตัวเก่าแล้วผมจะสร้างตัวใหม่แทนโอเคปะ สัตว์ที่หายไปผมจะสร้างตัวใหม่แทนนะโอเคปะ โอเคสองตัวนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกในตัวนี้ นะครับ ตรงนี้อ่ะอู้เริ่มโตแล้วนี่เราเนี่ย ผ่านไปแค่1 วันเองวันนี้เป็นวันเกิดอันนี้ ผมเจ๊จดไว้แล้วครับว่า14 เมษายนเป็นวันเกิดของพวกเหล่านี้อุ้ย ตกใจหมดเลยนึกว่าโตแล้ว หายไปไหนอีกอ่ะอ้าว งั้นก็กรงนี้ก็ เป็นสัตว์ของอีกตัวไปแล้วกัน แล้วผมไม่อยากสร้างอีกแล้ว ผมไม่หาไข่ละคือผมขี้เกียจ คือผมหาไม่เจอด้วยแหละประเด็นนะอุ้ยคอยาว ทุกคนเมื่อวานนั้นผมเห็นคอยาวมันเยอะไงผมเลยฆ่าแต่เปิดไปฆ่าไดโน ไดโน นี่ออกลูกออกหลานมาอีกแล้วโอ้โหพระเจ้า ตัวนี้รู้สึกผมเห็นมันออกมาตัวหนึ่งนะ เมื่อกี้ไม่รู้ดิผมกะจะฆ่ามันอยู่ไหนเพราะมันเป็นสัตว์กินเนื้อ ไหนแล้วก็ไม่รู้นะอาจจะโดนฆ่าแล้วนะ อาจจะโดนฆ่าโดยพวกไซเซโลลาลาลา ทุกคนสัตว์ปีกเอ้ย อยากเลี้ยงอ่ะอยากให้มันเป็นลูกผมอ่ะ ดูสิน่ารักอ่ะ เฮ้ย สัตว์ปีกอะทุกคน ไม่ใช่สัตว์ปีกเขาเรียกว่าไดโนเสาร์ ที่บินได้ โอ้ยอัปเดตเลย ตัวนี้ก็โตละ ห้องนี้ผมไม่รู้นะตัวนี้มันคือตัวอะไรอ่ะมันรู้สึกมันยังไม่โตเลย ตัวนี้โตเต็มที่แล้วนะแต่แค่นี้ มันหายไปตัวนึงเพราะมันหลุดไงผมก็เลยต้องต่อเติม ต่อเติมต่อเติม เพราะเขาอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะ เพราะมันกระโดดหนี เลยต้อง นะครับ นั่นแหละ สัตว์กินเนื้อเนี่ยผมจะฆ่าผมก็จะเลี้ยงแต่ถ้ามันกระโดดออกนะผมก็จะฆ่าอีก โอ้โหโคตรโหดอ่ะ แล้วเราดูฝั่งนี้ก่อนเราดูฝั่งนู้นนะ เราขัดตาเว้ย นี่ ทุกคน รู้สึกนะแถวนี้มีฟักทองเยอะ เฮ้ยมึงทำอะไรกันอ่ะ โอ้นี่มัน ลูกรักของเรานี่ ลูกรักของเราเหรอผม เห็นมันมาแค่ตัวเดียวไม่ใช่เหรอเหลือแค่ตัวเดียวหรือมันออกมาหมดแล้ว ดูก่อนโอ้ยังไม่ออกยังไม่ออก โอ้ผมว่านะตรงข้างล่างเนี่ยผมว่าผมก็จะเปลี่ยนแล้ว โซโลเนี่ยโซโลรู้สึกเกเรมากเลยนะโซโล เปลี่ยนตัวครับตรงนี้เผื่อมันจะฆ่าอย่างเงี้ยเผื่อ มันกินตัวอื่นเข้าไปนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็ต้องหาไข่มาเปลี่ยนนั่นเองยูฮู เอาเนื้อเอาหนังมาเราไปทดลอง ไปดูตรงนู้นดิ นี่ครับตรงนี้เริ่มฟักแล้วตรงนี้เป็นฟันเมาะ ผมเอาอันนั้นมาใส่อ่ะ ผมก็ว่ามันลำบากนะ
ขาออกไป
ไปเลย อุ้ย มีฟันอยู่เลยโหพระเจ้า เจ้าเทพเจ้าแห่งโลกสวย ไอตัวนี้โตใหญ่แล้วเนี่ยลูกเรานี่โตขนาดนี้แล้วนะเนี่ย รอครับ
ไม่ขาไป มันไปกัดมันเลย
ลูกเราเนี่ย รู้สึกไดโนเนี่ยผมอาจจะฆ่าตายไปแล้วผมสงสารไปมากเลยพระเจ้า จักร้องไห้มากเลยตอนที่ผมฆ่าไดโนอ่ะ
รอสายบัวแกงเลียงได้ไหม
ผมไม่รู้เว้ยว่าเขามันเป็นไดโนอ่ะ
ก็บวบมีแล้วเอาไปบวชทำไมอ่ะ
ผมจะฆ่า ไม่ใช่ไดโนอ่ะคือคอยาวมันเยอะผมก็ไม่รู้ว่าไดโน
บัวมันเป็นน้ำ
นี่ก็ใส่น้ำน้อยๆดิบวบก็มีแต่บัวเยอะแยะแต่บัวต้องแกงส้ม
อยู่ไหน ไดโนมันก็เลยตาย
เนี่ย
บอนโต้
กูงั้นเดี๋ยวกูผัดกินแล้วกัน
เซบเบสกาเล็กเล็กเล็ก กรม ผมสงสารไดโนอ่ะสัตว์ตัวแรกที่ผม
มันเสีย บัวมันจะเสียนี่ซื้อมาหลายวัน
ในร้านหมูยอมีไหมนั้นน่ะ
เลี้ยงมา
มี
จริง
ฮะ
แต่มะนาวไม่มี
เหมือน lobster เลย
อะไรไม่มี
มะนาว
ผมคิดถึงอะผมคิดถึงไดโนไม่น่าฆ่าเลยอะทุกคน
โอ้กูผัดสายบัวกินแล้วกัน
เฮ้ยสไปโน
ใส่
what the fuck
แต่ไว้เองก็จะเสียซื้อมาหลายวัน
ทำไม ใบ มันสีเดียวกันเลย นี่โตขึ้นโตขึ้นแล้วก็โตขึ้น
ฉันไปซื้อสายไฟกะจะไปซื้อนู่นซื้อนี่ผลสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย
ก็วับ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  นี
พาไป่เดินแม่งจะรอบเลย ได้สายไฟมาม้วนเดียว
ตัว
ปรากฏว่าไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน
บ้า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 จับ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 นี่
พอไปเขาพาไปเขาพาไป
เฮ้ยออกลูกเลยออกลูกเลย
เนี่ยไปเรียกเขาก็มีเดินตายู
ล กเขานะผมจะไม่ให้อาหารแล้วกัน
ไปทำร้านอาหารหมา แค่เนี่ยจำได้ร้านเนี้ยแหละ
ถ้ามีลูกนะ บอกวงข้างหน้าเนี่ยลำบากใจแล้ว
ว่าเขาขายอาหารหมามาตั้งนานแล้วเขาเคยขายมาขายกว่าเลย
โตเฉย ว่าตัวข้างหน้าเนี่ย
รถแตกเลย
ว่าตัวข้างหน้าเริ่มแย่แล้วนะ
แล้วบอกแม่แม่เราเดินใกล้ตายแล้วเนี่ย
ดูมาอยู่ ท่ามกรงสไปโน ใหม่นะจะตกใจเนี่ยไปดูอีกไข่ใส่ฟองอ่ะ
กูก็ว่าแล้วมันต้องอยู่ชายนู้นแถวนี้ไม่มีหรอกตอกไก่
คือตรงนี้อีกสองแล้วตรงนี้อีกสองหลุด
เขาบอกเนี่ยเดินชี้ไปเนี่ยก็ถึงเนี่ยกูก็ว่ารถไก่มา
อ๋อ นี่มันไดเมโทรอนนี่ไดเมแล้วไดเมโทรดอนมากินเนื้อใช่ไหม
เดินมา
โอเคให้มันโตเต็มที่เลยน้อง ตัวละ คนอีกตัว มาเป็นพ่อเลี้ยงใช่ไหม ไดเมโทรดอนผมอยากได้พอดีเลย นี่ตัวดีโหย ต้องเอาน้ำให้เขานะไม่งั้นเขาจะ ปรับตัวไม่ได้กับอากาศนะ ไดเมโทรดอนนี่ตัวที่ผมอยากเลี้ยงที่สุดแต่กรงมันแคบไปหน่อยนะ มาดูอีกไก่สองฟองดีกว่าวันนี้เราได้เน้นสัตว์กินเนื้อมากเลยสไปโนอีกไดเมโทรดอนอีกอ๋อ โอ้ยเรามีลูกตั้งหลายเอ้ยฝั่งนั้นจะขับปักแล้วอ่ะ โอ้ย แป๊บนึงนะผมขอนับก่อนในสวนสัตว์เราวีเอ้ยไม่ใช่ในสวนสัตว์ ใน ไดโนเสาร์เราสัตว์เลี้ยงเรานี่มีตัวอะไรกินเนื้อมั่งมี หนึ่งตัวสองตัว ก็สามตัวโอ้พระเจ้า ไอตัวนี้น่าจะกินพืชเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมว่านะตัวที่สีเขียวๆกันนะมันก็จะกินพืชนั่นแหละ ถ้ามันไม่กินพืชมันก็กินของเหลวๆมาเจลอะ วันนี้แม่งไม่ได้อะไรเลยลืมรับของจากวลาลาไปทวิต นะโอเคซึ่งเดี๋ยวนี้นี่รู้สึกว่าผมหันมาสนใจไดโนเสาร์แทนแล้วมั้งก็ไม่รู้หรอกแต่ไงบอกว่าชอบวันพีซอยู่ดีอะ เกมที่หายไปไม่ใช่อะไรหรอกนะขี้เกียจทำอะ ไม่รู้โอเนี่ยเนี่ย ก็กะจะทำอะไรแต่ขี้เกียจนะ <laughs> แล้วก็ บอกไม่เอาขี้เกียจนะกูหาขายไม่ได้เลยรูบอกเนี่ยไม่รู้ได้จะทำแบบอะไรดี ลงมาหาแมปที่สนุกเล่นแล้วกัน โอเคหลังจากนั้นเราก็ เหมือนเราลอกเลียนจาก Jurassic Park มา สัตว์เราเริ่มเยอะแล้ว เฮ้ยเนซี่ ชิบหายแล้วกลัวตัวอะไรมาเนี่ย ไปลงไปในน้ำก่อนลูกรัก โอ้ทุกคน สดน้ำ ไปลงไปดิ น้ำ ผมไม่สนใจแล้วอะไรคืออะไรอ่ะ ผมสนใจน้ำมากกว่าครับ น้ำอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำด่วนครับด่วนจี น้ำครับน้ำ กรงน้ำครับกรงน้ำครับตรงนี้ก็คือกรงพวกน้ำแล้วกัน คือน้ำนะ อุ้ย
ขาไปจะไปยุ่งกับมันเลย
โอเค งับ ตัวกรงนี้เละอะดิ อุ้ยลูกรักออกไปก่อน อ๋อผมรู้แล้วอย่างนี้แหละ คือเราจะทำให้ไม่ท่วมเลยแต่เราจะปิดตรงที่เราทุบไง อุ้ยลูกเอ้ย ตรงนี้คือหนุกใช้ได้เลยนะ น้ำสัตว์น้ำนี่อยากเลี้ยงมากเลย กลายมาเป็นลูกของลูกตะเลยลูกตะไม่นะ เดี๋ยวฉันจะอุ้ย ฉันจะเป็นคนรับเลี้ยงเอง ต่อจากนายนะลูกตะเพราะมันช่วยนายนะแต่นายลืมว่าคุณของพันได้อย่างไร มันอุตส่าห์ช่วยนายในไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโดบิตะ นายลืมได้ไงไอ้คนอุ้ยไอ้คนเชี่ย ฟักใหม่ดีกว่า ไข่มันอยู่ไหนโอเคไข่มันอยู่นี่แล้วกัน ก็เอาดาบมาฆ่ามันก่อน ออกก่อนออกก่อนออกก่อน นี่คือกูหยิบมามั่วๆนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยผมขอเติมน้ำก่อนผมจะฟักในน้ำ อุ้ย ฟักในน้ำแล้วไม่เอาละ บนบกรู้สึกเหมือนแย่เกินครับ นี่ ก่อนอื่นนะครับถ้าเราอยากจะฟักสักตัวเดี๋ยว นี่ครับนี่ เป็นไง นี่ครับถ้ามันฟักในน้ำไม่ได้แล้วก็มาฟักบนบกเนี่ยอะไรแบบนี้เลย เวลามันเกิดใช่ไหมเราก็ตีต้นไม้ตรงเนี้ยอย่างเงี้ย เงี้ยดีปะล่ะอุ้ย คืออันนี้เป็นสัตว์น้ำตัวแรกเลยนะครับที่ผมเลี้ยงไหนดูซิน้ำมันกระจายมาหาไดเมโทรดอนหรือเปล่าไม่มีนะ แล้วก็ออกมาข้างนอกไหมไม่มีนะ น้ำมันไม่ตรง อุ้ยนี่ไงข้อเสีย เนี่ย ข้อเสียคือ น้ำมันไหลเนี่ยแหละน้ำมันไหลออกมา อุ้ยแย่กว่าเดิมอีก อุ้ยไหลลูก ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะไหลหรือไม่ไหลเพราะ นะครับนั่นแหละเพราะมันจะ มันจะ มันจะ มันจะอะไรวะ มันจะไม่โดนไดมีโทเดินนะครับผม ถ้าตรงเนี้ยผมจะพูดอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว ตรงเนี้ย ถ้ามันเลยไปตรงไดมีโทดอนคุณก็ไม่ผมไม่กลัวว่ามันจะไหลไปนะเพราะผมทำกระจกกั้นไว้อะแต่แบบนี้เยี่ยแล้วไปแล้วทุกคน แย่กว่าเดิมอีก มันจะเกิดการฉลาด
เรื่องสีฟันแล้วแม่งช่วยเหี้ย
มาก่อน
ดูฟันหน้าที่เหลืองเจื้อยแล้ว
มา
ใครก็เหม็นหึงเลย
หมด โอ้ทุกคนคือเนี่ย จะทำไงก็ได้นะ
ให้ล้างก็ไม่ล้างล้างแม่ง
เนี่ยทุกคนเนี่ย
ไม่ช้าแล้วแม่งจะตีแม่ฟันหักเนี่ย ไอ้เหี้ย
มาดิ
ทำไมมึงทำอย่างงานหลายพีท
ทุกคน มาดิทุกคน ผมเนี่ยโอ้โหผมเนี่ยผมกำลังตั้ง
กูพูดอะไรมึงได้ยินไหม
ผมกำลังทำอย่างนี้อยู่นะ นี่ผมก็จะทำอย่างนี้นะ คือไม่มีหญ้าไม่ได้คือมันไม่มีใบไม้เอาเจอแล้ว นะผมก็จะทำงี้ครับไม่รู้อันเดียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเลย ผมจะทำงี้แหละ นะ นี่แหละนี่ไง ถ้ามันเกิดไม่ได้ก็ไม่รู้แหละ เออจริงเดี๋ยวไปเจอกันตอนไหนมาทุกคนต่อ มาดูนะว่าเราจะใช้ตัวอะไรเลี้ยง ตรงนี้เราใช้ตรงนั้นเลี้ยงก็ดีนะเราไม่รู้นะว่า เราจะใช้อะไรนะครับ เนี่ย ไอ้ เราก็ต้องเอานี้ออกนั่น15เนี่ยก็จะเป็นสาบแสบที่กินเนื้อนะครับผม ก็จะมีไดโนเสาร์เขาเดบิกาไดเบโทดอนแล้วก็สไปโนซอรัส อีก2ตัวนี่ คลิปนี้เว้น
แล้วใครอยู่บ้านใหญ่บ้างวะ
เหมือนได้ใส่กินเนื้อเยอะเลยนะ โอ้นี่ทุกคน ดูดิทุกคน เร็วๆสิโอ้โหเร็วๆเกินเร็วๆจะฉลองแล้ว
โอ้ยต้องหา
ไข่ใบแรกนะครับผมฟักเกกับเลย
ใส่กระบวบมันจะเข้ากัน
ทุกคนดูนะว่าเราจะได้ตัวอะไรเลย
เมื่อไหร่มันจะสุก
โอ้ เละเทะ ไม่ใช่แกง
อุ้ยเนซี่เนซี่
ก่อน
เนซี่
ก่อนแล้วค่อยใส่บวบทีหลังไม่งั้นนะบวบนี้ ไก่ลงก็สุกแล้ว
นี่เป็นยังไง โคตรเท่ เนี่ยเราต้องทำให้เขาตัวใหญ่ก่อนนะครับผม ถ้าขี่ได้เป็นอะไรที่ถือว่าดีมากเลย
ฝากไปบาง
ว่ามันกินอะไรอะมันกินหญ้าอะไร ข้าวข้าวข้าวไม่ใช่หญ้า
แต่ขัน
อุ้ยไม่อยู่ดิ้งกันเลย
วันนั้นจดแล้วก็ลืมมาขึ้นใส่
เฮ้ยมันกินอะไรวะ หรือว่าปลาพวกผมดูในโดบิตะนะ เห็นมันกินปลาแซลมอนนะ หรือปลาแซลมอน ปลาแซลมอนมันอยู่ไหนอะปลาแซลมอนอันนี้ปลาแซลมอนอ้าค่ะสาลี โอ้ย เช้าก่อนโอ้ย อย่าพึ่งดิ มันเป็นไงอะเนี่ยมันกินอะไรอะเนี่ย ไม่กินเนื้อแล้วมันจะกินอะไรอ่ะ คนลอง เราจะลองนะเราจะลองทุกอย่างเลยนะที่เป็นเนื้อ ไก่ไม่ได้เออ อันนี้มัน โอ้โหเว้ย ลองเนื้อพวกนี้เลย ไม่กิน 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 แล้วอีกนี้ ไหนวะโอ้ยอยู่ไหนว่าลืม ถั่วอุ้ยเออผักอ่ะ เรากินพวกผักก็ได้ไม่ก็มันโตเองนะครับ ไหนลองผลไม้สิ แค่เรากินไม่ได้ฮาร์เบอร์ยังไม่อร่อย แตงโมนี่โอเคแตงโมกินไม่ได้อุ้ย กินอะไรได้ อุ้ยลำบากจังวะ หรือว่ามันต้องโตเองธรรมชาติวะเราสามารถ ผมว่านะต้องโตเองแล้วแหละ นะต้องโตเองแหละสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนครับ